มาที่วิทยากรนะคะท่านสุดท้ายของเรานะคะอาจารย์ชูกิจค่ะผอ.ชูกิจค่ะไม่ทราบว่าผอ.มองสมรรถนะสำคัญที่เราอาจจะมองในเรื่องของการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะว่าเด็กๆนะคะ K-12 ที่ควรจะมีแล้วเราเนี่ยค่ะจะช่วยในการที่จะสร้างสมรรถนะนั้นได้ยังไงค่ะผอ.เรียนเชิญค่ะ
ครับผมขอบคุณครับก็ตกที่นั่งลำบากเหมือนเดิมนะครับต่อจากทั้งสามท่านนะครับทั้งสามท่านปูฐานมาดีมากเลยครับแล้วก็จริงๆแต่ละท่านเนี่ยอธิบายรายละเอียดได้ดีมากๆถึงวิธีที่จะ adapt ไอ้สิ่งที่ไม่ใช่เพียงแค่บอกว่าสมรรถนะหรือว่าจริงๆการอธิบายสมรรถนะเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปในรอบที่แล้วแล้วก็หลายท่านก็ได้ พยายามเลี่ยงมาอธิบาย ตัว skill แทนซึ่งถูกต้องนะครับถูกต้องอย่างยิ่งเลยเพราะว่าการอธิบายสมรรถนะเนี่ยอธิบายหลังจากมันผสมกันแล้วเนี่ยมันพูดยากนะแล้ว combination มันเยอะมาก ดังนั้น การที่จะให้เกิดไอ้คุณลักษณะที่ดี ในตัวประชากรในอนาคตเนี่ยท่านอาจารย์สมเกียรติก็ให้แนววิธีในการที่จะ implement สิ่งเหล่านี้ในกระบวนการได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับท่านอาจารย์ดร.รัฐศาสตร์เองก็บอกถึงความสำคัญของ ดิจิทัลที่จะต้อง blend in เข้าไปแล้วก็ การที่เข้าไปอยู่ในโลกดิจิทัลเนี่ยทำให้จริงๆมันจะมีกรอบกติกามีอะไรอีกมากมายซึ่งแตกต่างจากโลกปัจจุบันแล้วก็การที่เด็กจะพัฒนาเพื่อให้มีสมรรถนะ ในการใช้สิ่งเหล่านั้นได้เนี่ยมันแตกต่างจากเดิมนะครับท่านอาจารย์อรรถพลนี้ลงรายละเอียดเยอะที่สุดครับผมทำให้ผมสบายใจดีใจว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเรามีเนื้ออยู่เยอะมากในการที่จะขยับขับเคลื่อนสิ่งเหล่านี้แล้วก็มีรายละเอียดที่ได้ถอดเอาไว้มากเลยนะครับผมคิดว่าทุกท่านเห็นตรงกันนะว่า ครูเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็น จาก authority style คือเป็นขุมความรู้ให้กับห้องเรียนเนื่องจากความรู้ตอนนี้ อย่างที่เราเห็นจากรอบที่แล้วแล้วว่ามันมีอยู่ทั่วไปในอินเทอร์เน็ต ดังนั้นครูจะต้องเป็น facilitator ที่มาช่วยกันทำให้เด็กได้เรียนรู้แล้วก็ผมเชื่อว่าทุกท่านพูดภาษาเดียวกัน synchronize กันในขณะนี้ว่า มันไม่ใช่เพียงแค่ว่ามีความรู้แล้วรู้แต่กระบวนท่าแต่ว่าต้องเอามาใช้ให้เป็นนะครับผมขออนุญาตกลับมาที่สไลด์ช่วยในการบรรยายตรงนี้นิดหนึ่งนะ ซึ่ง ผมคิดว่า เราเนี่ยมามองกันชัดกว่าในการที่จะแทนที่จะไปดูตัวผสม หลังจาก KS และ A แล้วไป identify ตัวที่ผสมกัน ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมี K ที่แตกต่างกันตามความถนัดนะครับแล้วก็จะมี S และ A ที่ผ่านกระบวนการเรียนรู้ตลอด ถ้าเกิดว่าในช่วงประถมไปจนถึงมัธยมก็คือ 12 ชั้นปีเนี่ย กระบวนการเรียนรู้เนี่ยอาจจะ สร้าง skill ได้มากน้อยเนี่ยมันอยู่ที่ความเป็น facilitator ของคุณครู ถ้าย้อนกลับไปที่นิยายกำลังภายในก็คืออาจารย์เนี่ยวัดตัวตัดเด็กอยู่คอยดูตลอดเวลาว่า skill อยู่ได้หรือเปล่า แล้วจะได้แนะการเอาความรู้นั้นออกมาใช้ แต่ว่าในทางปฏิบัติของโรงเรียนไทยเท่าที่ผ่านมาตลอดเนี่ยเราไม่ได้มีวัตถุประสงค์ตรงนั้นครับ เหตุผลก็เพราะความต้องการของคนในอดีตกับความต้องการของคนที่มีคุณภาพในปัจจุบันมันต่างกัน ในอดีตเราต้องการคนที่ออกมา feed ระบบเพื่อทำงานเหมือนกันณขณะนั้น แต่งานเหล่านั้นมันหายไปหมดแล้วครับ มันถูกแทนด้วยเครื่องจักร มันถูกแทนด้วย สมองกลนะครับ ดังนั้น ความต้องการของคนที่เป็นปัจเจกที่มีความแตกต่างกัน ที่มีสมรรถนะแตกต่างกันที่หลากหลายนะครับ มีมากขึ้น แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเราจะต้องเน้นการที่จะให้คนได้เรียนรู้ ในเรื่องขององค์ความรู้ด้วย ในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ให้สามารถที่จะเอาความรู้นั้นออกมาใช้ แล้วก็ควักเอาความรู้ด้านต่างๆ ออกมาใช้ได้แตกต่างกันเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพ ขณะเดียวกันที่ เรื่องของ A เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่บอกว่าจะต้องเริ่มจากตั้งต้นจากมีคุณธรรม ซึ่งวิธีการสร้างเนี่ยแตกต่างจากทั้งสองอัน ทั้งเรื่องของการ implement ความรู้และ skill มักจะสร้างจากแบบอย่างที่ดีตัวอย่างที่ดีแรงบันดาลใจกิจกรรมเสริม ซึ่งวันนี้เนี่ยมีคุณครูหลายท่านครับมาพูดอยู่ในหลาย panel ที่พูดถึงว่าอะไรที่สร้าง A กันนะครับทั้งที่บางครั้งเนี่ยเรากำลังยังไม่ได้พูดกันเรื่องสมรรถนะด้วยซ้ำไปครับ แต่คุณครูมาพูดใน session ของท่านเองนะครับ ดังนั้น ความชัดเจนนะครับ ตอนนี้เรากำลังพูดถึง ตัว KS และ A เพื่อที่จะให้ก่อเกิดสมรรถนะที่เหมาะสำหรับยุค ในอนาคตต่อไปนะครับไปสไลด์ต่อไปเลยฮะ ทีนี้ ที่เราบอกย้อนกลับมาว่าเราบอกว่าเป้าหมายของ OECD ชักชวนให้ทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยตั้งเป้าหมายของการจัดการศึกษาเพื่อ well-being ให้คนทั่วโลกอยู่กันอย่างผาสุกนะครับ คนทั่วโลกจะไม่อยู่กันอย่างผาสุก บูลิมไม่สงบสุข ถ้ามีอสูรอยู่เยอะกว่าฝ่ายธรรมะนะครับ ถ้า คัมภีร์เทวดาตกลงไปในมืออสูร คอขวดในขณะนู้นหนังกำลังภายในทุกเรื่องเราลุ้นไม่ให้คัมภีร์เทวดาตกลงไปในมืออสูรนะครับ คอขวดคือความรู้ ปัจจุบันความรู้ไม่ใช่คอขวด แล้วทำยังไงโลกจะอยู่กันอย่างผาสุกนะครับประเทศไทยเราอยู่กันอย่างไม่ค่อยผาสุกเพราะว่า คนเก่งทั้งมีทั้งในส่วนของความรู้มีทั้งในส่วนของทักษะ แต่ขาด attitude ที่ดีขาดคุณธรรมนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะ ตั้งเป้าหมายของ OECD จริงๆก็ต้องย้อนกลับมาทำให้ประชาชนทั้งหมดหรือว่าเยาวชนทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ฝั่งดีให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ มันถึงจะเข้าสู่ well-being ได้เราไปบีบคอขวดอยู่ที่ตัว ความรู้หรือบีบคอขวดอยู่ที่ทักษะบอกว่าถ้าเกิดคุณเจตคติไม่ดีฉันไม่สอนก็ไม่ได้นะครับฝึกเองก็ได้นะครับดังนั้น ท้ายที่สุดเนี่ยเราจะต้องให้ความสำคัญกับ A มากขึ้น ตรงนี้แหละครับเป็นอะไรที่ สำหรับ policy maker ผู้ที่จะออกแบบระบบ การศึกษา กับพ่อแม่ผู้ปกครองที่กำลังถามคำถามเดียวกันว่า competency ที่ดีที่สุดเนี่ย สำหรับใครแตกต่างกันตรงไหน ต่างกันอยู่นะครับแต่สำหรับ policy maker ก็ต้องการอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อครู่นะครับ ต้องการให้ทุกคนเนี่ย contribute ให้กับสังคม ทำอะไรได้ทำให้มากที่สุดโดยวัดเกณฑ์ของการที่จะทำแล้วเป็นประโยชน์กับสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เข้าใจสิ่งแวดล้อมไม่ทำมลภาวะนะครับมีวิทยากรบางท่านกล่าวพาดพิงตั้งแต่ session ก่อนๆผมไม่ได้มีโอกาสตอบตรงนั้นนะครับว่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราแก้กันที่ A ได้ก็จะช่วยลดตรงนั้นนะครับ ซึ่งการจะแก้กันที่ A สร้างแรงบันดาลใจนิยายเกาหลีนะครับซีรีส์เกาหลี นิยายจีนต่างๆเนี่ยอยากจะทำให้คนอ่านแล้วรู้สึกเป็นคนดี follow วีรบุรุษนะครับ ในส่วนของ K นะครับ ไปสไลด์ต่อไปเลยครับในส่วนของ K เนี่ย ถามว่า หลักสูตรสมรรถนะเนี่ยทุกคนกลัวกันมากว่า จะถอดเอาความรู้ที่จำเป็นออกไปผมย้ำว่าต้องไม่ถอดเอาความรู้ที่จำเป็นออกไปแถมจะต้องอัปเดตให้ทันสมัยขึ้นเสียอีกในเรื่องของ Science Math Technology และ Add Digital เข้ามาด้วยนะครับ ตัว K ที่ผมบอกว่าทุกคนกลัวกันมากเพราะเราดันใช้คำว่าหลักสูตรฐานสมรรถนะ ซึ่งที่ผมเรียนไปแล้วว่า curriculum มันแปลว่าหลักสูตรในภาษาไทยแต่ curriculum ไม่เท่ากับหลักสูตรนะ curriculum คือทั้งหมดดังนั้นกระบวนการจัดการเรียนการสอนก็คือส่วนหนึ่งของ curriculum จริงๆเนี่ยวันนี้เราความรู้เราโอเค ไม่ได้ด้อยกว่าที่ไหนในโลกนะฮะไอ้ตามหัวข้อที่ spell เอาไว้แต่ว่าการ adopt เอาความรู้ออกมาใช้ต่างหากในส่วนของ skill คือสิ่งที่ต้องเพิ่ม ในส่วนของ attitude and value คือส่วนที่ต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่ดร.รัฐศาสตร์ก็พูดถึงนะครับ ว่า attitude ของเด็กไทยเมื่อเทียบกับ attitude ของเด็กสิงคโปร์เป็นเช่นไรสำหรับ skill นะครับที่เราต้องการผมตรงนี้ old school มากเลยฮะ เมื่อหลายน่าจะเกือบ10 ปีก่อนแล้วมั้งเราเคยพูดว่าแต่ก่อนเนี่ย skill เรามี 3R ก็คือ read write arithmetic นะครับตอนนี้ต้อง 3R บวก 4C นะครับก็คือ communication หลายท่านพูดไปแล้วนะครับต้องสื่อสารได้ต้องอ่านเขียนได้ดีแล้วก็ต้องไม่ใช่เฉพาะภาษาไทยแต่ทุกอย่างแต่จริงๆคือความคิดรวบยอดในการ presentation ในการอธิบายให้คนอื่นฟังด้วยนะครับ collaboration การทำงานร่วมกันนะครับ C ที่2 C ที่3 creativity หลายท่านก็พูดตรงนี้ไปละ C ที่4คือ critical thinking ผมมองว่า 3R 4C เป็นวิธีที่จำง่ายแล้วก็จริงๆคืออันนี้ครับ ที่จะต้องเป็น skill ที่ต้องให้ก่อให้เกิดกับเด็กแน่นอนที่สุดอาจจะ add ในเรื่องของ skill ด้านดิจิทัลแล้วก็การแปลข้อมูลที่ซับซ้อน และที่สำคัญที่สุดนะที่ผมเกริ่นไปในรอบที่แล้วแล้วว่าแกนเวลามันกำลังหดตัวอย่างรวดเร็วเพราะว่าทุกอย่างมันเกิดแบบ accelerated ดังนั้นตัวเทคโนโลยีใหม่เกิดขึ้นการศึกษาถึงยากเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยการจัดการศึกษาเรา project ว่าอนาคตเนี่ย สังคมจะ move ไปยังไงแล้วเราก็เตรียมคนเพื่อที่จะเข้าไปอยู่ในสังคมนั้นแต่ทีนี้พอแกนเวลามันหดตัว ลงเร็วแบบเป็น log scale เนี่ย เราไม่สามารถที่จะ predict ได้ดังนั้นวิธีการที่ safe bet ที่สุดคือ การเปลี่ยนแปลงคือสิ่งที่แน่นอนที่สุดที่จะเกิดขึ้นเราก็จะต้องเตรียมคนที่สามารถที่จะปรับตัวได้โดยเป็น skill อย่างนึงได้เหมือนกันก็คือซ้อมให้เด็กหัดปรับตัวรับกับสถานการณ์ต่างๆแบบที่ตัวเองไม่เคยเจอนะครับแล้วท้ายที่สุดมันก็จะเป็น competency เมื่อเขาเติบโตขึ้นไปเต็มที่เนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะหยิบเอา knowledge เอา เรื่องของ attitude ดีๆมาใช้เป็น fuel สำหรับการปรับตัวของเขาได้เหมือนกันนะครับในเรื่องของ attitude and value อย่างที่ทุกท่านได้พูดไปแล้วนะครับ ความสำคัญที่สุดคือคุณธรรมเริ่มหายไปจากสังคมไทยฮะ ดังนั้นจะต้องเน้นเรื่องของคุณธรรมเน้นเรื่องของการเคารพเข้าใจผู้อื่นแล้วก็ความรับผิดชอบต่อส่วนรวมซึ่งตรงนี้ครับที่ผมบอกว่า ต้องวางโดย policy maker เพราะว่า ปัจจุบันเนี่ย ทาง สังคมให้ความสำคัญมากกับเศรษฐฐานะแล้วไปมองว่าการแต่ก่อนเนี่ยมันค่อนข้างจะแปรผันตรงกันถ้าคุณทำอะไรที่มีคุณค่ามากให้กับสังคมมากคุณก็จะได้เงินเยอะขึ้น คุณก็จะได้รายได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ มีชีวิตที่สวยงามได้แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีวิธีอื่นอีกเยอะแยะที่ทำโดย loss คุณธรรม loss การเคารพเข้าใจผู้อื่นไป แต่ทำแล้วมันไม่ contribute อะไรให้เลยกับสังคมดังนั้นถ้าจะให้มัน well being แล้วก็สามารถจะแก้ปัญหาวิกฤตของโลกต่างๆได้เนี่ยต้องย้อนกลับมา ให้ทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญแล้วมองว่ากำลังอยู่บน เรือนาวาลำใหญ่ลำเดียวกันแล้วก็ให้ความเคารพกับสิ่งแวดล้อมให้ความสำคัญกับส่วนรวมฮะผมว่าตรงนี้ต้องปลูกฝังตั้งแต่วัยเด็กและเป็นสิ่งที่สำคัญ แทบจะที่สุดนะครับในการจัดการศึกษาครับ ผม จริงๆแล้วก็ต้อง ขออนุญาตว่าในส่วนนี้ใช้ของทุกท่านนะครับที่ได้กรุณากล่าวมาแล้วผมคิดว่าทุกท่านเนี่ย on the same page มีมิติของมุมมองของการ วิเคราะห์สังเคราะห์ที่แตกต่างกัน ผมมองว่า session นี้นะครับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งทางทีมเราจะไปถอดแล้วก็จริงๆได้เกริ่นนำตั้งแต่ตอนเปิดแล้วครับว่า สำหรับ ความรู้ ที่เราได้รับใน2วันนี้เนี่ยจะเป็นคุณค่าอย่างยิ่งในการที่สสวท.จะถอดออกมาเพื่อที่จะใช้ในการออกแบบว่าการจัดการเรียนรู้ที่เราสนับสนุนในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ย เป็น ผู้มีประสบการณ์เห็นระบบเห็นอะไรมาทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ได้มุมมองแทบจะเรียกได้ว่า360มองจากมุม policy maker มองจากมุมผู้ใช้มองจากมุมคุณครูที่ประสบระบบมานะครับแล้วก็ทางหลายคนเนี่ยเป็นคนที่มีโอกาสไป access กับโรงเรียนและเห็นปัญหาของการศึกษาไทยหลายท่านมีโอกาสในส่วนของการใช้นักเรียนที่จบออกมานะครับว่ามีปัญหาอะไรบ้างดังนั้นต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านมากครับที่ช่วยกันมา contribute ในวันนี้นะครับแล้วก็ท้ายที่สุดนี้ก็ในส่วนของงาน 50 ปีของสสวท.นะครับผม ดีใจแล้วก็ภูมิใจขอบคุณดร.สมเกียรติดร.เปปเปอร์นะครับดร.อรรถพลที่มาร่วม session นี้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านผอ.ชูกิจนะคะ จริงๆ สิ่งที่ท่านพูดมานี่ก็คือจริงๆ คือเป็นการ wrap up ในส่วนของสมรรถนะส่วนของตรงนี้ไว้หมดแล้วนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามค่ะท่านผู้ชมคะในส่วนที่วิทยากรทุกท่านได้พูดมาเนี่ยนะคะ สิ่งหนึ่งที่จริงๆที่ทุกท่านเนี่ยพูดตรงกันและดิฉันมองว่าน่าจะเป็นส่วนที่น่าจะนำเป็นสารที่จะสื่อให้กับท่านผู้ชมก็คือว่า ทุกท่านมองเห็นตรงกันค่ะว่าเมื่อโลกเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยคนเราที่ต้องพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ขออนุญาตยืมใช้คำพูดของดร.รัฐศาสตร์นะคะ ว่าเราต้องมี fluid competency นะคะ ก็คือว่าเราต้องมีความพร้อมรับค่ะพร้อมในการปรับเปลี่ยนเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็เพิ่มความฉลาดรู้ทางด้านการใช้ข้อมูล แล้วก็การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ แล้วก็มีการฝึกฝนทักษะใหม่ๆ เพื่อเตรียมพร้อมตัวเราเองเนี่ยค่ะ ให้พร้อมกับการทำงานนะคะ หรือว่าการใช้ชีวิตนอกจากนี้เนี่ยเพื่อให้มันไปสู่เป้าหมายของ Well-being 2030 เนี่ยค่ะ พวกเราทุกคนควรที่จะรักษาสุขภาพอนามัยทั้งร่างกาย แล้วก็จิตใจนะคะ ให้ดีแล้วก็สำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะ เจตคติที่ทุกท่านเห็นตรงกันว่าเป็นส่วนที่มีความสำคัญมากนะคะ จะต้อง มีได้ง่ายค่ะ มีเจตคติที่ดี มีคุณธรรมนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่า อย่างที่ผอ.บอกนะคะ พญามารจะครองโลก เราต้องการที่เป็นฝ่ายธรรมะครองโลกมากกว่านะคะ แล้วก็จะต้องพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงปรับและยืดหยุ่นในตามสถานการณ์นะคะ แล้วก็พื้นฐานทางอารมณ์ของเราเนี่ยค่ะ ทั้งทางอารมณ์และสังคมต้องเป็นบวกนะคะ เป็นบวกนะคะ ไม่ใช่พร้อมบวกนะคะ แล้วก็มองเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ แล้วก็ของผู้อื่นเพื่อที่จะดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข แล้วก็ contribute กลับไปที่สังคมให้มีความผาสุกเช่นกันนะคะ สสวท.ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณวิทยากรเป็นอย่างสูงนะคะ ได้ให้เกียรติร่วมในการเสวนาในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าจะได้รับโอกาสได้รับเกียรติจากวิทยากรทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชนะคะ ดร.รัฐศาสตร์กรสูตรนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์อรรถพลอนันตวรสกุลนะคะ แล้วก็ผอ.ชูกิจลิมปิจำนงค่ะ ขอได้รับโอกาสมาได้พูดคุยกับท่านในโอกาสต่อไปนะคะ ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ